นี่นะครับผมก็เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับที่พัก เอ่อ ที่พักนี้ก็ห้อง ห้อง เบอร์สามศูนย์หกนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมก็เอาไปซื้อหวยกันนะครับ <laughs> นี่ครับก็บรรยากาศภายในนะครับก็ที่ แม่สอดนะครับผมก็นี่ราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผม อยู่ที่สี่ร้อยนะครับ ก็นี่ครับแอร์ด้วยนะครับก็ถือว่า ถือว่าถูกนะครับผมถูกเลยนะครับ นี่ครับระบบ ระบบห้องน้ำนะครับผมก็นี่ครับสวยงาม อ้าวเมื่อกี้ผมเปิดแอร์หรือเปิดอะไรวะเนี่ย อ๋อแอร์เปิดแล้วนะครับนี่นะครับผมก็ เป็น เอ่อสีนี่ อันนี้เป็นสีเช็ดได้นะครับก็เราดูข้างๆนะครับก็จะเห็นว่าเป็นมันเป็นเงานะครับเป็นเงามันวาวๆนะครับผมก็เช็ดได้นะครับถ้าเปื้อนนะครับ มีรอยเปื้อนหรือว่ารอยอะไรก็ก็เช็ดออกได้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นมันๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ สวยงามนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างเป็นบัวนะครับ อ่าพี่หนูเปิดม่านให้หน่อยครับได้แจ้งๆนะครับ ก็นี่ครับก็ภายในนี่เขาใช้สีตัดกันเป็นสองสีนะครับ ก็ นี่ครับสีตัดกันก็จะสวยประมาณนี้นะครับด้านล่างเป็นบัวไม้นะครับ นะครับผมนี่บัวไม้นะครับทาด้วยสีโอ๊กนะครับผมอ่าอ่ากระเบื้องเป็นกระเบื้อง เอ่อกระเบื้องอะไรนะพี่หนู กระเบื้องแกรนิโต้นะครับผมนี่ครับมีโทรทัศน์ให้ดูด้วยนะครับก็ นี่ครับในตู้เย็น มีตู้เย็นให้ น้ำสองขวดนะครับผมก็เหมือนเหมือนเหมือนกับโรงแรมทั่วไปนะครับที่พักนะครับราคาถูกนะครับผม นี่ก็ตอนเช้ามีข้าวต้มด้วยนะครับตอนเช้ามีข้าวต้มให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เตียงเดี่ยวนะครับผม ก็ จะเป็นอะไรที่กว้างสักหน่อยนะครับห้องน้ำก็สวยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ครับ นี่บรรยากาศในห้องน้ำนะครับผมก็ที่อาบน้ำ นะครับผม ก็กระจกนี่เขาติด ติดให้เอียงๆนะครับผมนี่ก็เป็นสไตล์ของทางโรงแรมนะครับผมก็ก็ดีนะครับผมนี่ครับสวยงามครับ ประตูห้องน้ำถูกต้องครับ ประตูห้องน้ำต้องเป็นอ่าเป็น เอ่อพลาสติกแบบนี้นะครับผมก็จะไม่ผุนะครับผม สวยงามอร่ามแท้นะครับผมก็ฝ้านะครับ ด้านฝ้าก็จะเป็นบัวนะครับรอบรอบเลย
ตัดบัวตัดบัว
รอบบัวเลยนะครับผมบัวรอบรอบรอบอาคารเลยนี่ครับครัวพี่หนูได้ทำการเช็คเตียงแล้วนิ่มไหมพี่หนูโดดให้ดูหน่อยโดดให้ดูหน่อย โดดให้ดูหน่อยครับ โดดเอาตูดลงอ่ะโดดเอาตูดลงอ่ะ โอ้อย่างนี้นะครับผม นี่ครับเกือบน็อกนะครับหัวเกือบโดนไม้นะครับนิ่มนะครับผมเตียงก็ น่าจะเป็นสปริงนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับก็ เราก็ออกมา ดูด้านนอกนะครับผมก็จะเป็น เอ่อระเบียงนะครับผม <coughs> ระเบียงก็สวยงามครับผมนี่ดูทิวทัศน์ด้านนอกนะครับผมนี่ครับ ก็สวยงามนะครับผม อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวนะครับเป็นบัวที่กันน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นบัว บัวที่มาติดบัวปูนนะครับนี่ครับ บัวปูนนะครับผมกับ เอ่อ ประมาณว่าตรงนี้นะครับเป็นระเบียงเอาไว้มา เอ่อตากเสื้อผ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็ วันเดียวผมพักคืนเดียวนะครับก็ไม่น่าจะถือว่าตากผ้านะครับ นี่ครับผมก็ สว่างนะครับเป็นสีขาว ตัดโทนเทานะครับผมตัด สีเปลือกไข่นะครับผมนี่ครับก็สวยนะครับ สวยเลยครับผมสวยเลยนะครับ ก็แอร์ก็เย็นแล้วใช่ไหมพี่หนูเริ่มเย็นแล้ว นี่ครับผมก็ ที่นอนแบบนี้สวยงามชอบอ่าสไตล์นี้นะครับก็แต่งบ้านหรือแต่งห้องห้องพักหรือแต่งห้องที่เรานอนนะครับสไตล์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกด
ถ้าใคร
subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมไปพักที่ไหนอะไรแบบนี้ผมก็จะทำการ ถ่ายคลิปมาให้ดูแบบนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน พี่หนู คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่